บ่รับสาย
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับ
เสีย
สวัสดีนะครับทักทายยังความย่ำแรงนะครับสำหรับมื้อนี้เป็นมื้อนะครับ
ใจ
วันแม่แห่งชาตินะครับมื้อนี้โอเออุดรพาเพลินครับสิมานะครับทำพิธีกราบไหว้เนาะนะครับ
เอาขอบใจหลายๆเด้อสำหรับเค้กอีหล่า
ขอขมานะครับ นะครับอีหยังนะครับที่
ผู้ใดซื้อ
ลาลาเสียเงิน
ลูกเต้าลูกหลานนะครับ
บ่
น่ะ
ติ
ที่ลูกที่เต้าได้ล
แต่บ่ได้ไป่ซื้อไหม
วงเกินไปนะครับ
ขอบใจหลายๆอีหล่า
มื้อนี้ก็คือนะครับมื้อมาขอขมานะครับ จาก
ยานเตียนแตก
พ่อจากแม่กันเลยนะครับเนาะนะครับฝากไว้จะหน่อย
ติดบ่แล้วเด้ อัน
มื้อนี้คือวันแม่แห่งชาตินะครับเนาะฝากไว้จะหน่อยนะครับ
สิซื้อให้เค้กทำไมก็มันเกิด บ่ได้ซื้อมันสิ
ครับชมบรรยากาศไปเรื่อยๆกันเลยนะเด้อนะครับ ในการได้ทำของโอเออุดรพาเพลินกันเลยนะครับ
เอารับของเขาให้ยาย
เชิญครับ
เออรับไปโอ้ย
บ่ต้องจุดเทียนดอก
เชิญครับ
เออบ่ต้องบ่บ่จุดดอกมันสีดาวว่างาม
บ่ต้องจุดเทียน เอาแม่เอารับ
เอารับอู้
อ่ะ
เอ้
อ่ะ
ยสีดาจังเลย
ตามความให้เขา
ให้พรเราให้พรอีก
เอา โอ้ย
อ่ะ
เดี๋ยวแต่ฮักเนาะ
อืม
สร้างเขียนนั่นเด้แม่นิดกับยายพานเด้
อืม
Happy Birthday
เอา
อืมวันแม่
วันแม่
วันแม่แห่งชาติ
สุขสันต์วันแม่
ตอนมันเกิดของเราอันละ
สร้างเลย
ดัก
แม่เฮียนเฮาก็ได้ใครทำเด้อเว้าดีๆเด้อให้บ่ใครทำ
เอาผูกแขนมาแม่โอเอผูกแขนแม่แล้วนะ
ให้โปรแกรมแม่
ผูกแขนแม่มา
ไปเร็วๆเอาเอาเงินใส่น้ำเอาเงินให้แม่
ผูกแขนแม่ผูกแขนแม่ ผู้อ่อน
โอ้ยเอาโอ้แขนนี่ผู้เฒ่ามีแต่ความสุขความเจริญความเจ็บไข้ได้ป่วยอย่ามีเจ็บสิ่งใดขอให้สมความมุ่งปรารถนาสิ่งอย่างให้เป็นลมโพลมไส้ของลูกของเต้าของลูกหลานต่อๆไปเด้อ
อันน่ะ
คุณแม่แม่เอ้ยไอ้สิละ
ไปเขียนไปเมื่อ
นี่ล่ะได้
ผิดปีมันนี่ศาสตร์ไปได้ใส่แล้ว
บ่บ่ความหมายนี่ได้ได้ให้ก็ได้ให้วันแม่วันสำคัญนี่แหละ
อืมดีแล้วล่ะหาเงินสุกๆมันๆ
เอา เอาเด้อเด้อตัวลูกหลานได้ใส่ลูกใส่หลายใส่
ใส่หลายใส่
ดีแล้วล่ะ
เอ อ
อันคุณหมอโบแดง
ให้อยู่นำ ลูกนำหลานไปโดนๆเด้
พี่นิด
อแม่
อืม
ให้อยู่มันขวัญยืนเป็นร่มโพธิ์ร่มไทรของลูกของหลานของลูกของเต้า
ก็ว่าสิคิดจั่งซั้นล่ะ
ของเหลนของหลอนต่อๆไปเด้
ไปอันอันนี้ไป
อ
แต่งงาน
อยู่ดีมีแฮง
อืมอวยพรให้ลูกยาย
สาธุ
ก้มลงทั้งผูกทั้งผัวทั้งเมียก่อนจั่งค่อยให้อย่าฟ้าวค่อยละเงยขึ้นก่อน
เดี๋ยวผูก
ให้ให้อีนี่ขึ้นก่อน
ผูกเป็นคู่กัน
บ่อวยพรทั้งผัวทั้งเมียเที่ยเดียว
เอา
โอ้
ให้เป็น
แม่
อวยพรเทื่อเดียว
อืม
ขวดอยู่บ่
ขอบนะ
แต่ว่าเราได้เว้าเทื่อเดียวเนาะบ่จังเมีย
มาเลย
เอาจูนเพิ่น
เพิ่นสอนให้แม่เมียรับไปจังหา
ให้สุขภาพแข็งแรงเด้ อ
มีแต่บาดแผลมีแต่แม่แม่
อย่ามาไกลความไข้อย่าความ
เอา เพิ่นบ่เฮ็ด
ทุกข์อย่าไป หายให้ป่วยให้
อืม
หายเจ็บหายป่วยให้อยู่กับลูกกับหลานได้โดนๆสิ่งบ่ดีก็ให้ปัดเป่าไปแคล้วคลาดให้ทุกสิ่งทุกอย่าง
สิ่งบ่ดีก็ปัดเป่าออกไป อ๋อลมลงแม่สิให้พรนี่
ผมใส่หัวเขาเราลกอะไรหรือเปล่า
อืม
เออเอา
เด้อลูกเอ้ยให้ฮักกันแพงกันยามใดก็ได้ให้อยู่ดีมีแรงสุขภาพแข็งแรงหน้าที่การงานหยังก็ให้รุ่งให้เรืองไปตลอดการค้าขายก็ให้ไหล ว่างาขายของเด้อลูกเด้อมีความใดก็เอิ้นเพิ่นมาซื้อมานั่น ให้บักหลานี่ ให้มีโชคมีชัยไอ้ตายนี่ก็เฒ่าแก่ก็ให้ฮักให้แพง ให้เพิ่นได้
แม่
เบิ่งได้แยงโตให้โตอยู่ดีมีแรงเด้อตายเด้อเทิง
ยี่สิบ
บักอันนั่นบักเบ้น ได้ก็ให้แคล้วคลาดปลอดภัยทุกสิ่งทุกอย่าง
หันมาหันพอ พอหัน เอาเป็นเทีย
เออ
ไปเสย
ที่ว่าอัน
หัน
น้องอัน
เฮ็ดเทีย
ก็ให้อยู่ดีมีแรงเด้อท้าวเด้อแม่นใดก็ได้ฝากไปนำลมนำ นี่ล่ะให้บักหลา เจริญรุ่งเรืองทุกสิ่งทุกอย่างเทิงยายเฒ่าอยู่พุ่นล่ะแม่นั่นน่ะ
พี่น้องปองไปสินะ
เออพี่น้องปองปายทุกผู้ทุกคนก็อยู่ดีมีแรงอันความบ่แม่นก็อย่าว่าให้เมียมดแดงตอดก็อย่าว่าเขาจูบ
ที่ที่พุ่ม
อันมันสิถูกสากกะเบีย
สาธุ ไอ้ทำอยู่ไอ้ทำอยู่
ไปครับ
ขนาดมันยังได้พากันนะ
เอ้ยลุงคิดมาถ่ายรูปเนี่ย
อวยพรอวยพรพี่น้องอวยพร
เอ้ย กำลังตำบักหุ่งอยู่ไปเอากล้องเขาแม่สูนะ ไปเอากล้องเขาไป
เอาดุกดิกเด้อดุกดิกเด้อ
ถ้าดูดิกดิ
อืมหนึ่งสองสาม
โอเค
ไปหาของก่อน
เอาแต่เอากล้องเขา
เอาใหญ่ถือนะสิถ่ายรูปให้ตาโพส
ถ่ายสั้นๆนะครับเนาะนะครับ หลังจากนะครับที่บ่ได้นะครับ ถ่ายทำไปเมื่อวานนะครับเนาะมื้อนี้อุยอุรานเพื่อนนะครับถือโอกาสดีๆนะครับได้มา
เอามอง
เอามองกับหนึ่งสอง
กราบมาไหว้นะครับเนาะนะครับผู้
อันนั้นหน้าตาสดใส
นะครับ ผู้เป็นแม่นะครับเนาะนะครับพ่อก็เสียไปแต่โดนแล้วนะครับเนาะนะครับ
เตี่ยลูกเตี่ยพี่
ก็เหลือแต่แม่นะครับ
อยู่แล้ว
ครับเหลือแต่แม่นะครับ
เขาเตะ
ผู้อยู่นำนะครับเนาะนะครับมื้อ
มากินข้าวนี่
อู้ตำหู
นี้ก็คือว่า โอเออุดรพาเพลินนะครับ
บายเซฟ
เอาจารย์มาใส่ผักเด้อลูกเอ้ย
เป็นลูกผู้หลาผู้น้อยเนาะนะครับก็ต้องมา ขอคำมานะครับอวยพรเพิ่นนะครับให้เพิ่นอยู่ดีมีแห้งนะครับเป็นลมโพลมไส้นะครับของหลวงของเต่าของหลวงของหลานต่อๆไปกันนะครับ อันนี้มื้อนี้ถือว่าอุยเราเพื่อนนะครับถือโอกาสดีๆนะครับได้มาถ่ายทำคลิปในมื้อนี้นะครับก็ถือว่าเป็นมื้อสันวันดีเนาะนะครับได้มา บ้านแม่นะครับ นะครับแม่ผู้ที่อยู่กับหลานนะครับในบ้านในเฮียนนะครับเนาะฝากไว้จะหน่อยนะครับ ก็ขอให้ทุกคนทุกๆท่านนะครับให้ฮักแม่นะครับ
อันนี้เป็นอัน ขนมคือกันบ่ดำๆ
เด้อนะครับให้ฮักแม่ทุกๆคนทุกๆท่านนะครับ
แม่นช็อกโกแลต
แม่นมัน
แม้สิมื้อนี้นะครับหรือมื้อต่อๆไปปีต่อๆไปนะครับก็ขอให้นะครับ
อันเขาช็อกโกแลตเขียนซื้อแม่นติหนู
พี่น้องนะครับ
มันบ่มีจานจะถัก
เอามื้ออื่นค่ะ
ทางบ้านทางเฮียนนะครับ หรือผู้ทำงานนะครับอยู่ทางไกลทางไกลนะครับที่โทรมานะครับ
ฝนตกเลยกี่ครั้ง
บ่มีจานดอกกินโลดพันไผ
หรือจะ
เนาะ
พันมัน
แชทไลน์มานะครับ
อืม
หรือจะโทรคุยนะครับ ก็ขอให้นะครับ
แม่มา
นี่สิบ่ข้าวเจ้าจักหน่อย
รักแม่นะครับคุยกับพ่อกับแม่ดีๆเนาะนะครับฝากไว้
เดี๋ยว
บ่เอามาหลายข้าวเจ้า
จะหน่อยกันสำหรับ ในคลิปนี้นะครับ
ก็บ่กินเท่าใดดอกเพราะว่าปั่นกิน
สำหรับช่วงท้ายสุดนี้ครับโอเออุดรพาเพลินนะครับ
เอ้า มาฮอดนั่นทันได้เขา
ขอให้พ่อพี่น้องนะครับ
นั่นก็
หิวข้าวหลาย
ดูแลสุขภาพเจ้าของให้ดีๆเด้อ
ยันจะบ่กินน้อง
หิวข้าว
นะครับ
กินนุ่ง
หลาย
ถ้วยแก้ว
ดูแลสุขภาพนะครับ
อันก็นั่นปลาก็
ตัวเองให้ดีๆกันแล้วนะครับฝากไว้จะหน่อยเด้อนะครับ
นั่นเอาแก้มาปลาก็ได้
ว่าจะได้เฮ็ดให้แม่กิน
เพราะว่าช่วงนี้คือช่วงโควิด สิบเก้า เนาะนะครับ ต้องออกจากบ้านจากเฮียนนะครับ ต้องดูแลเจ้าของดีๆนะครับ safety นะครับความปลอดภัย
เอาแต่พี่แต่น้อง
ออกจากบ้านจากเฮียนอย่าลืม
แม่ได้ติ
ปิดแมสนะครับ ปิดผ้าปิดจมูกกันแล้วนะครับเนาะนะครับ นะครับฝากไว้จะหน่อยนะครับ ช่วงนี้คือหน้าไร่หน้านานะครับฝนฟ้าก็ได้ตกลงมานะครับ ก็ขอให้พ่อพี่น้องนะครับ ดูแลสุขภาพเจ้าของให้ดีๆกันแล้วนะครับฝากไว้จะหน่อยเด้อนะครับเมื่อนี้ถือโอกาสดีๆนะครับในพระไทยถ้ำนะครับ อันนี้คือ บ้านแม่นะครับ อยู่กับหลานสาวนะครับเนาะนะครับอยู่ทางบ้านโอเออุดรพาเพลินกันเลยนะครับ อย่างพี่น้อง เอฟ ซี ได้รับทราบกันแล้วนะครับเนาะนะครับ
โอ้ย
สลับนะครับ
ข้อยอยากสวนไปคือหยังนี่
ส่วนสุดท้ายสุดนี้นะครับโอเออุดรพาเพลินนะครับขอจบคลิปนี้นะครับโดยคำว่านะครับ
ดีแล้ว ศูนย์หลาย
เนาะนะครับ
อันนั้นบอก
ย้ำอีกรอบนะครับ
ไปไหนยังว่ามันความนั่นความนี้
สัวเพิ่นนะครับ สี่นะครับ
สอนไปอีก
เลี้ยงเฮามาพาเฮาใหญ่เนาะนะครับ เพิ่นก็ได้อุ้มท้องเฮานะครับแปดเดือนเก้าเดือนนะครับ
ประเดี๋ยว แม่ต้มละ อันนี้มาเอาแม่ทั้งตอนทั้งหยัง
หนักลำบากส่ำใดนะครับ
อ๋อเห็นในกระปุกปลา
ไป
เพิ่นก็ได้นะครับ
แดงๆ
อุ้มชูนะครับเฮ็ดให้ออกมา จากท้องเพิ่นนะครับเนาะ
เอาข้าวเจ้า
อืมข้าวเจ้า
เพิ่นเลี้ยงเฮามาตีนทอทอ
เฮ็ด เอาวินเนี่ยเราบอก
ทอฟ้าหอยนะครับจนเฮาใหญ่ปัจจุบันนี้นะครับเนาะนะครับเฮาเป็นลูกเป็นเต้านะครับเฮาก็
มันก็
อย่าลืมบุญลืมคุณเพิ่นกันแหละนะครับเนาะอันนี้คือแม่ผู้ให้กำเนิดอุยอุดรพาเพลินนะครับฝากไว้จะหน่อยนะครับ
อยู่ละต้นทุน
สำหรับช่วงท้ายๆสุดนี้นะครับเนาะนะครับอุยอุดรพาเพลินนะครับสิขอจบคลิปนี้นะครับ
เอาเหรอ
โดยคำว่าสุขีสุขังพรังคุณภาษีรัตนไตรคุ้มครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในกลโลกคุ้มครองขอให้พ่อพี่น้องนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านทั่วโลกทั่วฟ้าเมืองไทยนะครับรวมถึงชาวอุดรทุกๆท่านนะครับจงมีแต่ความสุขความเจริญ
โทรหาบักโอ
ร่ำรวยร่ำรวยถูกหวยเลือเบื่อทุกๆท่านมีแต่โชคตลาภ
มดแดงเอามาก็บ่หอม
วาสนาต่อๆไปกันเลยนะครับ
มีแต่มดดำบ่ได้
เอาติ
อันเอามาแต่บ้านหั้นแดงจึ่งครึ่ง
สวัสดีครับคำคำนี้ลาตรีสวัสดิ์นอนหลับฝันดีทุกๆ
เพิ่นเฝ้า
ข้าวหมดเอาติ
คนทุกๆท่านกันเลยนะครับโอเคครับครับผม
เออ